สวัสดีครับน้องแชมป์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เป็นยังไง ตกแต่ปลากระพงเฝ้าแต่บ่อกระพงเบื่อมั้งไหมเนี่ย
เบื่อสิพี่อยากเห็นเพราะว่ากูเราเอยอินซีเอยกำลังกำลังเดือดอยู่
อินซี โอ้อินซีกลางอ่าวเข้าเลยนะช่วงนี้ไปไหมไปไหม
อยากไปอยู่ครับไอ
ไปถูกปะล่ะ
ไอกลางอ่าวเห็นเขาว่ามันไปทาง
ไปทางไหน
ไปไปทางนู้น
ทางนู้นนะ
ใช่ไหม
เออใช่ใช่ทางไหนทางไหนอีกทีอีกที
ผมก็ไม่เคยไปอะแต่เขาว่าไปทางนู้น
โอ้โหเขาว่าอินซีกับกูเรากลางอ่าวไปทางไหนนะอีกทีนะแชมป์
โอ้ยไปทางนู้นรู้หนัก
ว่าว่าไปทางนู้นนะโอเคแหมคนเราโอ้โหนี่เราเราตกกระพงไม่เบื่อใช่ไหมไปหาอินซีกูเราดีกว่า
ครับ ก็เลยอยากจะลองไปดูบ้าง
เออลองไปดูบ้างนะโอเคนะโอ้โห นี่ ถ้าไปถ้าถ้าไปกลางอ่าวไม่ถูกนะนู่นต้องถามคนนี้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 คนนี้นะ
นี่ชื่ออะไรครับชื่ออะไรอันนี้ชื่ออะไร
โอเคอ่ะ อ๋อไต่ไต่ไต่อะไรนะไต่อะไรนะไต่ไต่หล่อๆเนี่ย
สวัสดีครับแต่แฟงครับ
ไต่แฟงนะโอเคนะโอ้โหสรุปเนี่ยไปถูกไหมกลางอ่าวเนี่ย
อ่าก็เริ่มคลับคล้ายคลับคา
ก็ขับคายเขาคาพอเห็นภาพ
เหมือนจะเหมือนจะเหมือนจะจำได้จำได้ไง
<laughs> โอเคนะหวานเจี๊ยบ นะโม ป่าจงแดง